สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ในร้านนะครับกับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L4708 SP SP มากันอีกแล้วนะครับ ก่อนหนึ่งก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะที่เปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทางที่ท่านได้รับชมด้วยละกันนะครับวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L4708 SP นะครับ เป็นรถเช็คปรับสภาพให้ใหม่นะครับเก็บสีชุดใบมีดด้านหน้านะครับคานบน ชุดฝากระโปรงนะครับเช็คระบบคานล้อหน้านะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้า เก็บสีกระทะล้อนะครับเก็บสีด้านท้าย สวยๆเลยครับคันนี้ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับรถทะเบียนปี57นะครับ ใบมีดคันบนพร้อมโรตารี่เลยนะครับลูกค้าคันนี้ ด้านท้ายนะครับนี่ครับ เปลี่ยนสลักใต้เสื้อผ้านะครับเช็ค ลูกหมาก เรียบร้อย ยางดี4เส้นครับใครที่ต้องการหารถแทรกเตอร์47แรงนะครับรุ่นใหม่ๆนะครับเป็นตัว SP ตัวสุดท้ายก่อนที่จะขึ้น L50 นะครับเอาไปใช้งานประเภทงานนานะครับเหมาะมากเลยนะครับคานบนนะครับข้ามคันนาสะดวก นะครับไม่ต้องกลัวติดลมเลยนะครับ ใบมีดคานบนนะครับพร้อมโรตารี่นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 455,000 บาทนะครับ 455,000 บาทกับคูโบต้า L4708 SP นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับทั้ง3สาขานะครับโทร 0875223883 0953399988 นะครับเปิดทำการทุกวัน นะครับสนใจก็มาทดลองขับกันได้นะครับ อ่ะมาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูครับ ระบบใช้งานได้ปกตินะครับ ลงงานนาเนี่ยเหมาะมากเลยครับคันบน 455,000 บาทนะครับใบมีดด้านหน้าคานบนพร้อมโรตารี่นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 0875223883 0953399988 เปิดทำการทุกวันนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ